ลัคนาราศีสิงห์หกเดือนนี้มีโชคลาภปังปุริเย่ ต้องบอกนะครับว่าโชคลาภนั้นไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคอย่างเดียวเสมอไปนะครับ ยังสื่อถึงการทำภารกิจใดภารกิจหนึ่งนะครับแล้วประสบความสำเร็จสมหวังนะครับไม่ได้เหนื่อยมากนะครับหรือเฮงรวยปังปุริเย่นั่นเองก็ได้นะครับ แล้วดาวโชคลาภนะครับของคนลัคนาราศีสิงห์นะครับนั่นก็คือดาวพุธนะครับหรือเลขสี่ไทยนั่นเองนะครับเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภจะได้มาจากการเจรจาคำพูดสื่อสารนะครับออนไลน์ก็ได้เป็นนายหน้าเจรจาค้าขายตัวแทนอะไรต่างๆนะครับได้หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าลัคนาราศีสิงห์นะครับอยากจะมีโชคลาภให้เยอะๆนะครับคุณต้องพูดนะครับต้องสื่อสารต้องมี connection นะครับคุณจะได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ แล้วดาวพุธครับโคจรเฉลี่ยสิบแปดวันต่อราศีครับนับรวมๆกันแล้วก็ได้ประมาณเหลือเวลาอีกหกเดือนนะครับตรงนี้ และที่สำคัญนะครับการทายนี้เป็นคำพยากรณ์ดาวจรนะครับเป็นภาพรวมเท่านั้นนะครับแต่ให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรนะครับและที่สำคัญที่สุดท่านต้องลงมือทำตามที่บอกนะครับแล้วก็จะได้โชคได้ลาภนั่นเองนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวกันได้เลย และ อี พี นี้นะครับก็เป็นคิวของคนที่เกิดลัคนาสิงห์นะครับก็คือเอาวันเวลานะครับเกิดไปผูกดวงแล้วลัคนาสถิตสิงห์เนี่ยครับ มารับฟังกันได้เลยครับจะแม่นยำกว่าคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ลาภะก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยจะมาสถิตราศีเมษนะครับวันที่สิบเอ็ดเมษาไปแล้วนะครับแล้วอยู่ถึงสิ้นเดือนเมษาเลยนะครับตรงนี้คือวันที่ยี่สิบเก้านั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าลาภะไปอยู่สุภะครับนั่นแปลว่ามีเกณฑ์จะได้โชคลาภแต่ต้องไปไกลๆหน่อยนะครับเพราะสุภะคือแดนไกลหรือต่างประเทศนะครับตรงนี้หรือไปซื้อที่วัดก็ได้นี่นะก็จะมีมุมที่ถูกหรือต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ซื้อกับคนที่มีอายุมากกว่านะครับก็จะเป็นจังหวะที่จะเสี่ยงโชคและมีโอกาสถูกนั่นเองนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ตรงนี้นะครับเราก็จะต้องทำตามที่บอกตรงนี้ได้เลยนะครับและโชคลาภก็จะมา แบบรัวๆเลยนะครับ ต่อมาครับ ดาวพุธสถิตราศีพฤษภครับอันนี้อยู่นานเลยนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนถึงที่สองกรกฎาคมเลยนะครับ แต่ก็จะมีช่วงหนึ่งที่เรียกว่าพักองศานะครับ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมถึงแปดมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเทคนิคการเล่นอยู่สองแบบนะครับก็คือ ช่วงแรกนะครับ ช่วงยี่สิบเก้าเมษายนนะครับถึงวันที่ยี่สิบพฤษภาเนี่ย ดาวลาภะไปอยู่ในเรือนกัมมะครับเพราะนั้นถ้าจะพูดถึงเรื่องโชคลาภก่อนเนี่ยก็หมายถึง เรียกว่า จะได้ โชคกับงานหรือซื้อที่ทำงานหรือฝากเพื่อนร่วมงานซื้ออะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีมุมที่จะถูกได้เช่นกันแต่ ดาวพุธไปเจอพระราหูครับเพราะฉะนั้นเล่นตรงๆเนี่ยโอกาสถูกจะน้อยครับ ต้องเล่นแบบซิกแซกซิกแซกคือกลับหน้ากลับหลังหกเก้าอะไรอย่างนี้นะครับต้องเผื่อบวกลบด้วยนะครับตรงนี้จะดีมากนะแล้วอยู่กับพระราหูเนี่ยพระราหูเป็นดาวที่เด่นภาคกลางคืนเพราะฉะนั้นให้ซื้อตอนหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับก็จะดีมากเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมนี่คือเทคนิคนะครับหรือบางคนเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นโชคลาภการเสี่ยงโชคเสมอไปก็หมายถึงว่าในเรื่องของงานนะครับมีมุมที่จะประสบความสำเร็จก็ได้เห็นไหมครับเพราะลาภะไปอยู่กัมมะมีได้โปรเจกต์ได้งานอะไรดีๆเข้ามาแล้วก็ตั้งใจทำแล้วก็ได้เงินเหมือนกันนะครับตรงนี้ แล้วต่อมาครับวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมถึงวันที่แปดมิถุนายนเนี่ยดาวพุธพักองศาเลขเดินถอยหลังครับเพราะนั้นถอยหลังเนี่ยเขาหมายถึงเลขเก่าๆนะครับให้ตามนะเลขเก่าๆจะกลับมาออกอีกครั้งหนึ่งนี่เราต้องเล่นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ซื้อกับคนเก่าๆอีกก็ยิ่งดีสถานที่เก่าๆสถานที่คุ้นเคยอะไรแบบนี้นะครับก็จะทำให้ถูกได้อีกเหมือนกันนะครับและพอเดินหน้าใช่ไหมครับวันที่เก้ามิถุนาถึงสองกรกฎาคมเราก็ทำแบบเดิมเลยครับเกี่ยวกับที่ทำงานอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการใช้ดวงดาวให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีมิถุนเลยนะครับสองกรกฎาคมถึงยี่สิบกรกฎาคมโอ้โหนี่กดกิ่งให้เลยนะครับเพราะมันดีมากๆครับเพราะเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามาด้วยตัวของเขาเอง ได้อย่างเรื่อยๆได้อย่างมั่นคงนะครับ ได้จากอะไรก็ดาวพุธคือปากเจรจาออกก็ออกตรงๆไม่ต้องซิกไม่ต้องแซกแล้วนะครับตรงนี้เล่นรู้สึกอย่างไรเล่นอย่างนั้นเลยนะครับหรือบางคนก็อาจจะเป็นค่าคอมโบนัสคอมมิชชั่นอะไรต่างๆครับก็จะออกแล้วก็จะได้เยอะ พอสมควรเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมแล้วยิ่งถ้าเราพูดยิ่งเจรจาโชคลาภก็ยิ่งมาก็แปลว่ามีคนช่วยเหลือเกื้อกูลภารกิจสำเร็จลุล่วงได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เพราะนั้นเมื่อเรารู้เราก็ต้องทำตามนี้เลยนะครับ ต่อมาครับ ดาวพุธสถิตราศีสิงห์ครับ วันที่ ห้า นี่จะเว้นวรรคไปแป๊บหนึ่งนะครับห้าสิงหานะครับถึงยี่สิบสามสิงหานั่นเองนะครับ ได้โชคลาภจากเลขตนเองครับก็ดาวลาภะทับตัวเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากเล่นเลขอะไรรู้สึกอย่างไรอายุเราวันเกิดเรารถเรา อ่า เลขที่เราชอบอะไรเงี้ยก็มีมุมที่จะออกนะครับ อ่าและที่สำคัญเนี่ย ดาวพุธอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเอง เห็นไหมครับมาเองนะโชคลาภเนี่ยบางทีถ้าเขามาหาเราเออแล้วก็ซื้อก็ถูกได้เลยเหมือนกันนะไม่ใช่เลขที่เราแบบต้องไปเสาะแสวงหาอะไรมากมายนะแล้วพอเป็นราชาโชคคืออะไรผู้ชายครับซื้อกับผู้ชายผู้ชายจะให้โชคนี่ฮะซื้อให้ถูกกับเพศมันก็มีมุมที่จะถูกมากขึ้นนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ดาวพุธสถิตราศีกันนะครับอันนี้ก็อยู่นานเลยครับประมาณเกือบสองเดือนนะครับ ช่วง เขาเรียกว่านี่เลยครับ ยี่สิบสามสิงหานะครับ ถึงวันที่สิบสี่กันยานะแบบเป็นสองช่วงช่วงที่ดาวพุธยังเดินดีอยู่นั่นเองนะ ก็ได้มาจากสิ่งใกล้ๆตัวแหละครับเพราะว่าโชคลาภอยู่หน้าเราเองอ่ะแสดงว่าเรามองไปหาเนี่ยมันต้องเห็นเลขแล้วนะถ้าจะเสี่ยงก็เอาเลขตรงนั้นไปเล่นก็ถูกนะครับหรือไม่ก็ เลขที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะครับที่เราชอบได้เหมือนกันหรือบางคนก็ได้จากความฝัน นะหรือบางคนก็ได้ค่าคอมหรือบางคนไม่ได้เป็นการเสี่ยงโชคได้เป็นเพราะเราทำงานที่ผมบอกคือต้องดูพื้นดวงอ่ะถ้าพื้นดวงบอกว่าต้อง ใช้ลงแรงลงงานเนี่ยแล้วได้เงินเนี่ยเออเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าบางคนดาวโชคลาภเด่นอยู่แล้วพอจรมาอยู่ภพกดุมภะก็เสี่ยงโชคก็ถูกอีกไงครับแต่บางคนก็ได้เป็นปากพารวยคืออะไรต้องพูดพูดแล้วได้ตังค์อะไรแบบนี้นะครับและจะได้มากที่สุดเพราะได้ทั้งเกษตรและมหาอุดอุดแปลว่ามากแปลว่า very much ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้คุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับปลายปีนะครับอดใจรออีกนิดนึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสเห็นไหมครับมาเล็งลัคนาแต่ที่ยี่สิบเก้าอ่ะอยู่ไปถึงโอ้โหหกเจ็ดเดือนแล้วเดี๋ยวปลายปีก็ยกกลับมาอีกรอบนึงเห็นไหมครับกำลังจะบอกว่าทำไมถึงเลือกลัคนาราศีสิงห์มาก่อนก็คือว่า ดวงดาวเขาดีมากๆจริงๆดาวพฤหัสก็เล็งนะครับดาวแห่งความสำเร็จดาวการเงินก็เดินดีด้วยนะครับเสร็จแล้วครับวันที่สิบห้ากันยาถึงสามตุลาครับอันนี้เดินถอยหลังอีกรอบหนึ่งครับเพราะนั้นต้องใช้เทคนิคเดียวกันครับเลขเก่าๆซื้อกับคนเก่าๆให้ตามนะครับอันนี้ก็จะมีมุมที่จะถูกได้เช่นเดียวกันครับเทคนิคเล่นให้ถูกนะครับตรงนี้ ต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีตุลครับวันที่สามสิบตุลาถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ อยู่ในเรือนสหัชชะครับเพราะนั้นลาภะสหัชชะคือรายได้จากเพื่อนฝูงเจรจาเดินทางติดต่อออนไลน์ฝากเพื่อนซื้อได้เหมือนกันหรือเดินทางไปเที่ยวไปไหนมาไหนออกไปสัก ห้าโลสิบกิโลแล้วเราไปซื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการดีหรือซื้อแถวตลาดก็ได้เพราะอยู่ในบ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์มาถึงตลาดของกินของใช้เช่นไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเดินทางไปซื้อเห็นไหมก็แวะซื้อได้เหมือนกันก็จะมีมุมที่จะถูกนะครับตรงนี้ ต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีพิจิกครับวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาไปแล้วถึงวันที่สี่เดือนธันวานะครับ อันนี้นะครับไปอยู่ในภพ พันธุครับพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินเพราะนั้นเราสามารถนำเลขบ้านเลขรถนะครับ มา เสี่ยงโชคได้เลยนะครับหรือถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นก็หมายความว่าจะมีคนในครอบครัวครับมาช่วยเหลือเกื้อกูลเราส่งผลให้เราเนี่ยสำเร็จในภารกิจใดภารกิจหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เห็นไหมมันก็เป็นมุมที่ดีนะครับ ต่อมาครับสุดท้ายแล้วครับ ดาวพุธสถิตราศีธนูครับ สี่ ธันวาถึงยี่สิบหกธันวาสิ้นปีพอดีเห็นไหมครับไปอยู่ในภพปุตตะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่า ลาภปุตตะคืออะไรได้โชคลาภจากลูกบุตรบริวารครับหรือคนอายุน้อยกว่าเพราะนั้นนี้ก็ต้องฝากลูกซื้อให้ลูกหยิบอะไรแบบนี้นะครับถึงจะมีมุมที่จะถูก หรือบางคนก็ให้ลูกน้องไปซื้ออะไรอย่างนี้นะเห็นไหมครับก็ได้เหมือนกันหรือลาภปุตตะหมายความว่าช่วงนี้เรามีงานมีอะไรนะเรา ไหว้วานไม่ได้ไหว้วานหรอกเราก็ให้ลูกน้องทำงานได้เลยลูกน้องก็จะทำได้เป็นอย่างดีนะครับก็จะมีมุมได้งานได้งานก็ได้เงินไงประสบความสำเร็จหรือถ้าจะเสี่ยงโชคก็ไปซื้อคนที่เด็กกว่าเราอายุน้อยกว่าเราได้ก็ยิ่งดีครับจะเพิ่มโอกาสถูกมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้อันนี้ก็เลยให้ไว้นะครับเป็นแนวทางดูกันได้ทั้งปีเลยนะครับตรงนี้นะครับเราจะได้รู้ว่าเดือนนี้เราควรจะเสี่ยงโชคแบบไหนถึงจะถูกนะครับนะเพราะเราใช้ดวงดาวให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็ฝากไว้ด้วยขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะครับสำเร็จมีโชคลาภแบบปังปุริเย่กันเลยนะครับตรงนี้ แล้วใครที่ฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามแนะนำครับกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมด แบบนี้ได้เลยนะครับจะเป็นรูปติดตามแล้วดีอย่างไรครับก็เนี่ยครับ อาจารย์เกตเหมือนเป็นเลขาส่วนตัวให้คุณเลยถูกไหมครับ เรียกว่าวางแผนชีวิตให้เลยเห็นไหมฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนว่าต้องเล่นแบบไหนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนครับเพราะนั้นกดติดตามได้เลยนะครับ และท่านใดที่ฟังแล้วนะครับสนใจอยากตรวจดวงเป็นการส่วนตัวนะครับยินดีนะครับเพราะเราจะดูหมดเลยนะครับไม่ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพลูกบริวารนะครับ ศัตรูอุปสรรคการเดินทางครอบครัวบ้านรถที่ดินธุรกิจโชคลาภสีมงคลลายเซ็นทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกแน่นอนนะครับตรงนี้ เราจะหาทางออกให้ครับด้วยประสบการณ์กว่าสิบปีนะครับอย่างน้อยก็บอกช่วงเวลาที่ดีได้นะครับตรงนี้ นะแล้วก็จะฝากไว้เลยนะครับว่าอย่าให้มีปัญหาแล้วมาดูนะครับเหมือนคนป่วยครับถ้าเป็นระยะสามระยะสี่แล้วนะครับพอมาดูเนี่ยจะรักษายากรักษาไม่หายนะครับแต่ถ้าเป็นระยะหนึ่งหรือมา check up เนี่ยก็จะป้องกันได้เลยแล้วก็ไม่เป็นได้เห็นไหมครับเหมือนกันครับถ้ามาดูดวงเนี่ยถ้าคุณอยู่ในภาวะปกติไม่ได้เป็นอะไรมาฟังเนี่ย ฟังเสร็จนะครับมาจองคิวดูดวงกันได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะช่วยให้คุณเนี่ยมีเงินแสนเงินล้านหรือสมหวังความสำเร็จได้เลยนะครับด้วยค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับคุณจะหาเงินอีกเป็นแสนเป็นล้านครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับตรงนี้สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์นะครับเพิ่มไปที่ แอทไซน์ เกรทเทวา หกห้า ตามนี้เลยนะครับแล้วก็แตะปุ่มเพิ่มเพื่อนเลยนะครับจะมีข้อความตอบรับนะครับเป็นกฎกติกาวิธีการดูดวงนะครับ เราก็ไปอ่านให้ชัดเจนนะครับรายละเอียดถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็พิมพ์คำว่าจองคิวนะครับตรงนี้ แล้วก็บอกช่วงเวลาที่สะดวกมาก่อนก็ได้นะครับถ้าได้แอดมินก็จะจัดให้ถ้าไม่ได้จะบอกช่วงเวลาที่สะดวกกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูดวงกันนะครับ และท่านใดนะครับที่อยากกระตุ้นยอดขายนะครับมีรายได้ประสบความสำเร็จและร่ำรวยครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยนะครับในการเชียร์สินค้าครับโดยรับออกงานอีเวนต์นะครับเพื่อเพิ่มรายได้และยอดขายนะครับจากภาพที่เห็นก็ขายดีมากเลยนะครับขายได้หลายสิบคันเลยก็ว่าได้นะครับและดูดวงวางแผนชีวิตด้วยกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับก็รับออกงานอีเวนต์ครับสนใจก็ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับตรงนี้ และถ้าใครอยากรู้ลัคนานะครับเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีครับ ฝากไว้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับคอมเมนต์นะครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดแบบเป๊ะๆเท่านั้นนะครับและจังหวัดเกิดนะครับถ้าใคร เวลากว้างๆก็อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับและสุดท้ายครับอย่าลืมกดติดตามและ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา